ขอขอบคุณประธานฝ่ายจัดการแข่งขันตอบคำถามในหนังสือสารานุกรมไทยในระดับจังหวัด ในภาค 310D ประกอบไปด้วย 9 จังหวัด มีกรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และนครปฐม ทุกสนามสอบต่างที่จะยืนยันว่าสนามสอบของตัวเองที่ดูแลอยู่ ที่มีนักเรียนได้แจ้งประสงค์แล้วจะเข้าทำการสอบในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ทุกสนามสอบมีความพร้อม 99% เหลืออีกเพียง 1% คือวันที่นักเรียนจะเข้าไปสอบ และเรายื่นเอกสารคำถามคำตอบให้กับนักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถในหนังสือสารานุกรมไทยเท่านั้นเอง ทุกคนต่างตั้งใจอย่างยิ่งที่จะมอบโอกาสให้กับเด็ก ได้มีการพัฒนา ได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้มีโอกาสสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ กับเพื่อนต่างโรงเรียน เพื่อที่จะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับความท้าทายมากกว่าเดิม และสิ่งนี้ครับจะทำให้เขาเองมีประสบการณ์ในการเรียนรู้นอกโรงเรียน และประสบการณ์นี้ครับจะทำให้เขาเองเป็นบุคคลที่ต้องการพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความเก่งความชำนาญเหนือกว่าเดิมที่ตัวเองเคยเป็นอยู่ สิ่งนี้ไม่ใช่หน้าที่ของประธานฝ่ายคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะมาดำเนินการ แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราชาวไลออนทุกคนที่จะให้โอกาสกับเด็กได้มีประสบการณ์ และได้มีวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยครับมีการพัฒนาได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเอง สิ่งนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นพันธะของไลออนที่เราจะต้องทำ เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลย ที่มีข้อมูลมาหลากหลายว่าจังหวัดของเราเองมีความพร้อม มีการตื่นตัว มีการประชาสัมพันธ์ถึงโรงเรียน และมีการให้ข้อมูลอย่างถูกต้อง ในภาวะวิกฤตต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโควิด-19 หรือภัยจากน้ำท่วมก็ตาม ทำให้ทุกคนทำงานหนักและลำบากมากขึ้นกว่าเดิม แต่ปัญหาเหล่านั้นพวกเราถือว่ามันคือโอกาสที่จะทำให้พวกเราเองเนี่ยมาทำงานพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะส่งมอบโอกาสดีๆ นี้ให้กับเด็กทุกโรงเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามในหนังสือสารานุกรมไทย ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ในไลออนสากลภาค 310D ทุกโรงเรียน และสิ่งต่างๆ นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าพวกเราเองไม่จับมือรวมกัน เพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับเด็กนี้ได้มีโอกาสได้ดีกว่าเดิม ทุกคนคือผู้ที่ให้อย่างแท้จริง ขอขอบคุณทุกมิตรไมตรี ทุกความเสียสละที่ทุกคนได้กระทำลงไป สิ่งนั้นเราเองประจักษ์แล้วว่าทุกคนเป็นผู้ที่มีความเสียสละอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ